สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดีเด้อ สบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ย ท่านว่าน้อยก็นอนดึกเมื่อคืนนี่ เพราะว่า ไปเที่ยวงานบุญกลับมาก็บ่ยอมนอนเลยพี่น้อง จน เช้าสามโมงครึ่งจั่งได้นอน เว้นขึ้นแล้ว บรรยากาศว่าจะลง ถ้าแม่ลงไปทำบุญอยู่วัด ถ้าว่าน้อยบ่ทันตื่นบ่มีไผเผาแล้วก็ บ่ลืมกับเฒ่าพ่อแน่เฒ่าพ่อนำอยู่เรือนอยู่ แต่คันว่าน้อยตื่นมาคันบ่เห็นแม่ย้านไห้ ก็เลยบ่ได้ปลุก เพิ่นนอนเพิ่นนอนดึกให้เพิ่นนอนพักผ่อน เลยบ่ได้ลงทำบุญ รถคันนี้แหละสิ อั่น สิไปส่ง อื้อมีฮอดยานางเลยนี่ ยานางเธอแม่ปลูก เครือยานางเลยนี่พี่น้อง หนักเขียนเราเก็บไปแน่เก็บดุ ยอดกระถินน่ะงามงาม ไอ้ต้นแตงโก ทางว่าน้อย กับน้องนัด ยังหลับอยู่ เออ มันเป็นยานางพุ่มมานี่ เราบ่ได้หดทอน้ำมัน โอ้ นี่ เบี้ยยานาง จะเฮาสิเอาน้ำมาหดก่อน หดไว้ ผูกเครือมันล่ามไปผูก หัวสินไข่ อืมบักหุ่งใกล้สิสุกเลย ปีที่แล้วเนี่ยดกดกปีนี้มันดกแล้วมันหักลงมา ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้ มันเฒ่าแน่ เป็น ต้นมักสะดอกศิลาแล้ว ตัดลงมาเบิด จะขี่รถตู้กลับ เป็นรถครอบครัวพี่น้องเอ้ยรถตู้มันใช้งานหยังบ่ได้หลายอย่างดอก ถือว่าเป็นรถครอบครัว ขึ้นมาเฮือนครัว มีหยังน้อนี่ น้ำข้าวปุ้นยังเหลืออยู่ พอดีมันใส่ตู้เย็นไว้แยกไว้ต่างหากเด้ นี่ทำไมยัง ต้มอันนี้ ข้าวปุ้นน่ะเหลือมาคือเมื่อวานนี่ อืมเหลือประมาณ สามกิโล ใครเบิ่งตู้เย็น มาเบิ่งตู้นี่มี มีหยังกินแหน่ เช้าเหนือแล้วเอาไปลาบ อืม แม่น้อยหั้นนะปะลุงเอ้ยน้องนัดเอาอาบน้ำให้มันแทบคู่มื้อ แลนหันหัน บรรยากาศดี มักโม่ นี่กระดก โดนๆได้มาบ้าน มาเบิ่งทางใน ว่าหน่อยกับน้องนัด <laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเกิดของพ่อเพิ่น ตอนแรกว่าพ่อใหญ่ว่ามื้ออื่นสิไปส่ง ก็เลยมื้อนี้ ไปส่ง ครบรอบ ยี่สิบหก ปีบ่าวดาวบ้านนา ในห้องน้อยแต่พี่เป็นห้องเฮาแล้วเฮาบ่ได้ค่อยอยู่ บ่ได้ค่อยมานอน ตลาดนอนเมื่อคืนนี่ เสียงไฟกลเนาะ อันนี้รูป พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ยที่เสียไปแล้ว เห็นภาพด้านล่างนี่ก็เจ้าแต่งให้ดอก น้องนัด โปรดท่านว่าน้อยก็นอนหลับคักปานหยัง เขาก็เอาเขามาไว้ในเฮือนไปลุงเอ้ยเพราะว่า เขามาไว้ อยู่เหล่าก็มีบ่หลายเอามาไว้อยู่นี่แหละนกหลายอยู่เหล่า ก็สอบ ตรงในเฮือน อืมน้องนัดก็ยังไออยู่ รูปทแม่ตอนเป็นสาว หน้าตา งามเลย อันนี้พี่สาวคนโตลูกคนแรก สมัยตะกี้ อันนี้หลาน น้องนัด <laughs> ลูกมันแต่ยังหน่อยนะผู้ชายอยากหัว แก้มตุกปุกอยู่นี่เด้อเฮานะพี่น้องเสื้อแดงๆจะแขนเอียงทุกในคอ เธอยังหน่อย รับคักรับแน่ สบายดีเด้อพี่น้องอีกรอบหนึ่ง ก่อนจะกลับบ้าน ของฝาก ฝากสองสาวเพิ่น น้องนัดก็ไอกระดอกกระเดี่ย ฉันว่าน้อยก็ บ่มีไข้ แต่มีหวัด มาพี่ก็บ่ค่อยได้ไห้ดอกกลางคืนนะเล่นจนดึก ให้ไห้แต่ไห้หาแม่หั้นแหละเวลาแม่ไปห้องน้ำ แล้วแม่บ่อยู่นำ ก็ไห้ ในเรือนก็บ่ทันได้ตีฝ้าเพดานดอกพี่น้องเอ้ย ยังคันตีโอ้คันยามร้อนนี่ร้อนอีหลีอีหลอเดะ คันตีฝ้าเพดานก็สิไคแหน่ ส่วนหลายสิออกไปอยู่เรือนหลังน้อยพู้นเรือนทางเรือนครัวพู้นเด้พี่น้องแต่ว่าอยู่ในในนี่บ่ได้ค่อยอั่น บ่ได้ค่อยอยู่มีแต่เขามานอน ในกลางเว็นก็อยู่แต่พู้น อยู่แต่เรือนน้อย บ่าวสาวก็กลับมาแต่ทำบุญนะ
ลงบ่
กลับเลิกบ่ล่ะสาว เมื่อคืนนี่
เก้าโมงสิบโมง
เออ
ไปกินเบียร์ ไปกินเบียร์
คนร้ายเลยเนาะเมื่อเช้านี่ อืม เราก็หั่นเนื้อ
ห้ามตื่นแล้วมึงทำ
ยังมาทำหน่อยยังบ่ทันตื่นนี่ ขัวขัวเนื้อกินตอนเช้า
น้ำอยู่ใครเนี่ย
เนื้อสดๆ เราคั่วเองเลยมัน ขัวซีนดาซีนอะไรกัน ซีนงามงามนะ เขาพ่อก็เฮียนขับรถขับไปขับมา
จนขึ้นแม่ขึ้นมาตอนวงปิด
แล้ววงปิดผู้ซุกขึ้นมานะ
แล้วมันก็ แล้วมันก็ปิดแล้วมันก็ย่างเลาะ
บ่ได้กินขัวเนื้อแต่เฮิง อันนี้หวดยังเนาะหวดยังกะหล่ำ พอกันใหม่เด้อป้าลุงขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม ส่วนดอกจานค่ะ